สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้เรามีของเล่นเด็ดๆนะฮะมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ นี่เป็นฮอนะครับใบเดี่ยวนะครับไซส์กลางนะครับใบเดี่ยวไซส์กลาง เวอร์ชันพิเศษครับมอเตอร์ brushless นะครับมอเตอร์ brushless นะครับนี่ตัวนี้นะครับ ก็เจ้า Sky Dancer นี่เองนะครับ Sky Dancer นะฮะ เวอร์ชันมอเตอร์ brushless ครับ มี2เวอร์ชันนะครับมอเตอร์ธรรมดาผมเคยรีวิวไปแล้ว แล้ววันนี้มาใหม่ครับเป็นมอเตอร์ brushless ครับมอเตอร์นะครับจะแรงกว่าเดิมนะครับถึง3เท่านะครับ แรงกว่าเดิมนะฮะสู้ลมได้มากกว่าเดิม3เท่านะครับเหมาะมากครับสำหรับมือใหม่หรือมือโปรต่างๆนะครับที่อยากได้ฮอที่เราบินไกลๆสู้ลมทะเลได้แรงๆนะฮะสู้ลมอะไรก็ได้เลยนะครับ brushless นี้ บอกได้เลยเทียบเท่ากับ6 Channel อ่ะ เพราะว่า brushless นี่คือไม่เคยกลัวลมอยู่แล้วนะครับแบต LiPo นะครับ รีโมท 2.4 กิกนะครับเป็นดิจิตอลนะครับ 2.4 กิกนะฮะพร้อมกับที่ชาร์จนะครับมีให้ครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวตุ้ยแมดทอยจะลองมาบินกันดูนะครับว่าการบินเป็นยังไงบินนิ่งหรือเปล่าใช้ได้หรือเปล่านะครับไปชมกันเลยนะครับผม let's go เย้ มาบินกันเลยนะครับผม ว้าว สบาย โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า นิ่งครับ ไปใกล้ๆกล้องหน่อย บินง่ายครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เนื่องจากเราแกะมาแล้วก็บินกันเลยนะครับก็เป็นการ test นะครับคร่าวๆนะครับ มอเตอร์ถือว่าแรงใช้ได้ครับแล้วก็เนื่องจากในบ้านนะครับผมจะไม่ได้บินผาดโผนอะไรมากมายนะครับก็บิน test ให้ดูกันคร่าวๆนะครับสำหรับเฮลิคอปเตอร์นะครับ Sky Dancer นะฮะที่เป็นเวอร์ชันมอเตอร์ brushless นะครับ เวอร์ชันมอเตอร์ brushless ที่มอเตอร์แรงกว่าเดิมนะครับถึง3เท่านะครับตัวนี้ก็ถือได้ว่าสวยงามมากๆครับ แล้วก็บินง่ายครับ control ง่ายครับอีกอย่างหนึ่งผมชอบที่สุดประทับใจมากเลยนะถึงแม้ว่าจะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับแต่เสียงเขาไม่ดังเลยนะครับเสียงเขากำลังนุ่มหูครับไม่รบกวนชาวบ้านเขาด้วยนะตัวนี้ถือว่าเป็นฮอที่เป็นมิตรกับเพื่อนบ้านนะครับใช้ได้ครับโอเค แล้วก็เป็นตัวนี้ก็เป็นแบต LiPo นะครับ สวยงามครับแบบนี้นะครับรีโมทนะครับให้ชมกันเลยนะครับนี่เห็นไหม บอกสถานะต่างๆครับ เปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับนี่เปลี่ยนเกียร์ได้นะครับเห็นไหมเขาจะขึ้นว่า4 channel นะครับแล้วก็มี low high นะครับนี่กดตัวนี้ กดตัวนี้ จะมี light control เนี่ย light control ก็คือปิดเปิดไฟได้นะครับ แล้วก็ low high ครับเห็นไหม low high ถ้าลมธรรมดาก็ low ถ้าลมแรงๆไปเลยก็กด high นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะช่วยได้เยอะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ปิดเปิดไฟนะครับ เห็นไหมปิดเปิดไฟได้ครับ โอ้โห คุ้มค่ามากครับ เป็นฮอแบบนี้นะครับ อย่างกับรุ่นโปรเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห คุ้มจริงๆนะตัวนี้นะครับ อยากได้นะครับเฮลิคอปเตอร์นะครับ เจ๋งๆนะครับ ลำนี้นะครับผมไซส์กลางนะครับ มอเตอร์ brushless นะครับ สามารถโทรสั่งกับทางร้านแมดทอยได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอตามนี้เลย นี่ 084-764-6457 ย้ำนะครับ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ ยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ ใบเดี่ยว มอเตอร์ brushless แบตลิโพ รีโมท 2.4 กิก มีจอนะครับ คุ้มมากครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ เย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด
Un shuka i taka un shaka ta amo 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 un shuka i taka un shaka ta amo.